คือด้วยโอปออะลุคทุกลุคที่น้องเสิร์ฟให้แฟนนางงามคืออร่อยมาก เพราะว่าไม่มีชุดไหนที่น้อง drop เลย ไม่มีวันไหนที่เรารู้สึกว่าน้องอ่อมเลย แต่งหน้าทำผมเอย energy เอยไม่มีวันไหน drop เลย
มงสามมาแน่
มาเท่านั้น
เนี่ยวันนี้อยู่กับกูรูนางงามเจ้าของเพจนางงามชื่อดังทั้งทีเนาะเราต้องพูดเรื่องนางงามในดวงใจกัน แน่นอนเขาเป็นกูรูนางงามนางงามดวงใจเขาก็ต้องเยอะมากมาย
เยอะมาก คนแรกที่ทำให้เรามาดูนางงามจริง ๆ เลยอ่ะ
เออ
จะต้องให้น้ำตาล เวที Miss Universe Thailand ปี
Miss Universe
2016 คือหนูว่าสมัยก่อนยังเฉยๆกับการประกวดนางงาม เพราะว่าเราอ่ะไม่ใช่เป็นแฟนนางงามขนาดที่ต้องตื่นมาตี
อืม
5ทุกวันเพื่อที่จะมาตามนางงามอะไรเงี้ยเราดูเฉพาะวัน final แต่พอมาไทยเข้ารอบเรื่อยๆทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องตื่นทุกวันเพื่อมาตามนางงามจริง ๆ นั่นคือคนแรกที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยรักวงการนางงามมากขึ้น
อ่า
แล้วก็มาเนี่ยแหละ มาเป็นน้องโอปอเนี่ยแหละ ที่ทำให้เราต้องแบบเฮ้ยตื่นมาตี 5หรือว่าตื่นทั้งคืนเพื่อที่จะมาตามลุคน้องดูน้องว่าน้องจะมาลุคไหน ดูน้องจะมาหน้าผมแบบไหนอะไรยังไง energy แบบไหน แล้วเราก็ส่งกำลังใจในแบบของเราให้น้อง
เออ
มันทำให้เรามีไฟในการเชียร์อีกรอบหนึ่ง
อันเมื่อกี้คือคนที่ทำให้ติดตามใช่ไหมแล้วก็จนมากระทั่งคนที่เชียร์ปัจจุบันแล้วที่เป็นรุ่นอดีตก่อนนะ
อือฮึ นางงามในดวงใจ3คน มีรายชื่ออยู่แล้ว1มาริยาพุลเลิศลา
อ่า
ภ น้ำตาลชลิตา
อ่า
แล้วก็มี พี่ปุ๋ย
เกินละเกินไหม <laughs> พี่ปุ๋ย
<laughs> มีพี่ปุ๋ยก็3คนในดวงใจตลอดกาลก็คงจะเป็น3คนนี้
แล้วขอนางงามต่างประเทศหน่อยที่แบบเป็นขวัญใจเธอ
คนแรกชอบเปียอลองโซ
โอ้ยเหมือนกันเปียอลอนโซ
แม่เปียของเรา แล้วก็ชอบอีกคนนึงคือแคท
แคทก็มามงในบ้านเราอืม
มามองในบ้านเรา คือแคทอะทำให้เราเห็นนางงามจักรวาลตัวเป็นๆหลายคนมาก เรารู้สึกว่าเหมือน success กับการเป็นแฟนนางงามก็เพราะแคทคนสุดท้ายเลย อาจจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาหน่อยนะ เราชอบตุนสี
เอ้ยตัวสีเก๋นะ
ตุนสีเรารู้สึกว่าเขาเป็นนางงามที่ทำให้เราอะแหวกทุกอย่างล้มทุกอย่างกับการเป็นนางงามไปเลยว่า
อ๋อ ผมทรงเดียวทั้งการประกวด
คือสวยแหละ แต่ว่าคำนิยามคำว่าสวยของเรามันก็เปลี่ยนไปเลยสำหรับในตัวเขาอะไรเงี้ยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย Miss Universe มันไม่ใช่แค่ความสวยที่เรามองด้วยตาเปล่า มันจะมีความสวยข้างในความสวยแบบไหนที่เราจะตีค่ามันให้มันเกิดคำว่าสวยขึ้นมา
อื
ประมาณนี้ค่ะ
ม ชวนคุยเรื่องการประกวด Miss Universe 2024 ที่เม็กซิโกซิตี้หน่อย อ่ามงสามมาแน่
มาเท่านั้นต้องมาแล้วแหละ
ต้องมาเตรียมแล้วเตรียมแห่แล้ว
ต้องมาปีนี้ เตรียมแล้วรถพร้อมอะไรพร้อมทุกอย่างพร้อม คือด้วยโอปอล์อะอย่างหนึ่งที่หนูรู้สึกตอนนี้เนาะนางอะต่างกับตอนที่ประกวดในบ้านมาก
อืม
สวยขึ้นมีพลังขึ้นลุคทุกลุคที่น้องเสิร์ฟให้แฟนนางงามคืออร่อยมาก เพราะว่าไม่มีชุดไหนที่น้อง drop เลย ขอยอมรับอย่างหนึ่งว่าเรามีอคติกับผ้าไทยว่า
เออ
ใส่แล้วมันจะดูแก่บ้างดูแกรมบ้างมันจะดูเมียงไหมแต่พอโอปอใส่ปุ๊บสวยทุกชุดเลย
จะเมียงไหม เออ
ชุดส่งคนส่งกลายเป็นกอบกู้ชื่อเสียงให้ชุดผ้าไทย
เออ
มากๆ แล้วก็
ใช่
ทุกวันที่น้องเก็บตัว ไม่มีวันไหนที่เรารู้สึกว่าน้องอ่อมเลย แต่งหน้าทำผมเอย energy เอยไม่มีวันไหน drop
อุ้ยเธอแต่ว่า engagement ดีมากได้หัวใจ TikTok เขาได้เป็น10
ดีมาก
ล้านฉันก็ดูทุกวัน
หนูตกใจตรงที่น้องไลฟ์อ่ะ คนดู30,000สำหรับ Miss Universe Thailand Engage แบบเนี้ย
อืม
มันน้อยมากที่จะมีโอกาสเกิดขึ้น
เออเห็นแล้วมันชื่นใจเนาะคือเขามีความกระหายมงแล้วเขามีความพยายาม
เห็นแล้วชื่นใจแทน ใช่ มันก็เลยทำให้เราต้องสนับสนุนน้องต่อไปทั้งเรื่องการเชียร์ในทุกๆวัน การจัดงานอย่างที่เราจะจัดงานอย่างเงี้ย คือตอนแรกอ่ะเราถอดใจมากเลยนะแม่ที่จะจัดงานนี้ออกมาเพราะว่าหนึ่งค่าโรงแพงมาก
อืม
ค่าไฟค่าแอร์ค่านู่นค่านี่ แต่สุดท้ายอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเราไม่จัดอ่ะน้องจะรู้สึกไงในเมื่อน้องทำให้เราเต็มที่ขนาดนี้เราในฐานะแฟนนางงามคนหนึ่งแล้วพอที่จะมีกำลังแล้วก็แบบสามารถจัดได้ก็ยังฟอร์มทีมกับเพื่อนจัดเหมือนเดิม
อืม อ๋อต้องจัดที่ไหนนะยังไง
จากที่สยามภาวลัยสยามพารากอนวันที่ 17 พฤศจิกา
เช้าเลย
เช้าเลยตี 5เลยเจอกัน
ซื้อบัตรเลยจ้ะตั้งแต่เธอประกาศวันแรกฉันซื้อเลย
ซื้อบัตร ขอบคุณมากเลยนะคะเงินทุกบาทคือนอกจากหักเป็นค่าใช้จ่ายแล้ว
อืม เออ
ส่วนหนึ่งเราเอาไปโหวตให้น้องโอปอด้วย ต้องขอขอบคุณน้องนิชา ขอบคุณอีกหลาย ๆ คนเลยของบ้าน TPN ที่มาร่วมงานมาเป็นพิธีกรให้เราทำเพื่อมงสามของเรา
อืม
เราทำเพื่อบ้านที่เราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ไปเชียร์กับเพื่อนมันสนุกกว่าจริงๆมันสนุกมากไปเชียร์ในโรงหนังนะคะก็ลองไปกันดู
มันสนุกมาก มันสนุกมาก เราก็มาลุ้นกันอีก